ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันมาคัส แรชฟอร์ดแนวรุกคนสำคัญจะรดปากกาต่อสัญญาถึงปี 2028 เรียบร้อยแล้ว ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึก premier league อังกฤษประกาศยืนยันมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษขยายสัญญาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด 5 ปี หรือจนถึงปี 2028 อย่างเป็นทางการ สำหรับแรชฟอร์ดถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่สำคัญที่สุดในยุคของเอริกเทนฮากโดยในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมซัดไป 30 ประตูจากการลงเล่น 56 นัดรวมทุกรายการ และจากการที่เขากำลังจะหมดสัญญาในปี 2024 ทำให้ปีศาจแดงมีการเจรจาเรื่องต่อสัญญาอย่างต่อเนื่องก่อนจะประสบความสำเร็จในที่สุด ซึ่งคาดว่าจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 375,000 ปอนด์ประมาณ 16.6 ล้านบาทต่อสัปดาห์เลยทีเดียวแรชฟอร์ดกล่าวว่า นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆเหล่านี้ทุกสัปดาห์และมันเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเบื่อเลยดังนั้น ผมจะทุ่มเท 100% ต่อไป และพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปทีมของเราเติบโตขึ้นมากและต้องการคว้าถ้วยแชมป์ให้มากที่สุด